ไม่โดสวัสดีค่ะ Pim Sopim ค่ะ วันนี้นะคะ Pim พาทุกคนนะมาเที่ยวที่โอกินาว่าค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็คืออควาเรียมแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะ ซึ่งยังไม่มีใครรีวิวแน่นอนเราเลยจะเป็นที่แรกที่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ที่นี่มีชื่อว่า DMM Kariyushi Aquarium ค่ะที่นี่นะอยากจะบอกว่าตอนนี้ดังมากๆเลยในเรื่องของความสวยและการถ่ายรูปไปลง Instagram นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในสวยแค่ไหน แต่ก่อนไปดูนะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดยัง กดแล้วใช่ไหมกดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในห้าง iias okinawa toyosaki ค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากสนามบินนาฮาเท่าไหร่เลย พอเราไปถึงนะคะ ทางเข้าจะอยู่ที่ชั้นสองค่ะ เราสามารถไปซื้อตั๋วที่หน้าทางเข้าได้เลย ที่นี่นะค่าตั๋ว สองพันสี่ร้อย เยนนะคะ ต่อคนก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ สองพันสี่ร้อย หกร้อย หกร้อย หกร้อยห้าสิบ ประมาณประมาณหกร้อย
ประมาณเออประมาณนั้น
อืมอะไร
อ่ะ
นี่นะคะ ก็พอเราซื้อ ticket นะ
อ่ะ
เราก็จะไปเข้าตรงนี้ แต่ว่านอกจากเป็นเคาน์เตอร์ ticket แล้วนะ เขายังมี
เป็นตู้
ที่ขายตั๋วเป็นนี้ด้วย
อ่า
ก็อัตโนมัติ ไม่มีคนเลยอ่ะ อันนี้คือมันจะมีบาร์โค้ด เดี๋ยวเราต้องเอาบาร์โค้ดไปจิ้มตรงนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ของป้า จุดแรกจะเป็นการฉายวิดีโอแบบ multi-screen ค่ะ แต่จุดนี้ไม่สามารถถ่ายมาให้ทุกคนชมได้ น่าเสียดายมากๆเลย เราก็เลยไปเริ่มกันที่อควาเรียมข้างใน ซึ่งจุดแรกนั้นจะเป็นจุดแสดงสัตว์น้ำจืด สัตว์บกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานค่ะ ด้านหลังของ Pim จะเป็นจุดจัดแสดงหลักของโซนนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีสะพานไม้เพื่อเพิ่มมุมมองและความเพลิดเพลินในการชมสัตว์ในบริเวณนี้ค่ะ เนื่องจากอควาเรียมที่นี่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ เขาก็เลยทำส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถใช้เวลาแล้วก็สนุกได้มากขึ้นในการเข้าเยี่ยมชมนั่นเอง ภายใน Aquarim นะคะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันนะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะ ก็เวลาเราใช้นะคะ แต่ละจุดก็จะมีแบบนี้ใช่ไหม เราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาไปทาบ พอเราผ่านจุดแรกเข้ามาเราก็จะเจอกับโซนทะเลค่ะ ที่นี่สวยมากๆเลย จุดที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เขาจะจำลองมาจากสภาพอากาศต่างๆของโอกินาว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันฝนตกวันพายุเข้าหรือวันที่ฟ้าแจ่มใส ด้านในจะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์สวยมากๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของตู้เมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเห็นกันจะเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งเรียกว่า Glass Corridor ค่ะ เราสามารถขึ้นไปยืนบนกระจกได้ แต่จะต้องทำการถอดรองเท้าก่อนนะคะ อยากจะบอกว่าตรงนี้หวาดเสียวมากๆเลย แต่ถ้าเราก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวแล้วเราจะรู้สึกสนุกกับมันมากขึ้นค่ะ ด้านล่างของเราจะเป็นตู้ปลาที่มีความลึกถึง หก เมตรด้วยกันเลยค่ะ ที่นี่สื่อถึงทะเลโอกินาว่าสัตว์น้ำต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนั้นก็เป็นสัตว์น้ำที่เราสามารถพบเห็นได้ในทะเลโอกินาว่าค่ะ จุดนี้ให้อารมณ์เหมือนเราดำ snorkeling โดยที่ไม่ต้องเปียกเลย จุดต่อไปบนชั้นสองนะคะ จุดนี้คุณหนูๆจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลย เพราะเป็นจุดที่เราสามารถสัมผัสสัตว์ทะเลได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสัมผัสสัตว์ทะเลนั้น เราจะต้องทำการล้างมือก่อน ซึ่งจะมีอ่างอยู่ข้างๆบ่อนั่นเองค่ะ ในบ่อนี้จะมีทั้งปลาฉลามตัวเล็กๆ มีทั้งปลาดาว แล้วก็มีปลิงทะเลด้วยค่ะ Pim จะไม่บอกทุกคนนะคะ ว่าความรู้สึกตอนสัมผัสเป็นยังไง รอให้ทุกคนมาลองสัมผัสกันเองค่ะ ข้างๆกันจะมีบ่อเล็กๆ ที่ดูเหมือนสปาปลาบ้านเราเลยค่ะ จุ่มมือลงไปแล้วก็คงไม่ต้องบอกนะคะ ว่ามันจะมีความรู้สึกยังไง เรามาถึงโซนสุดท้ายของชั้นสองแล้วค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนสัตว์บกค่ะ ซึ่งจะมีสัตว์ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักให้เราสามารถชมได้อย่างใกล้ชิดเลยละค่ะ โซนนี้เราจะได้พบทั้งคาปิบาร่า นกเงือก ตัวสล็อต แล้วก็นกฮูกตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยค่ะ แต่บริเวณนี้เนี่ยเราห้ามใช้แฟลชในการถ่ายรูปนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าไปจับน้องๆนะ หมดจากโซนชั้นสองแล้วเราก็ลงบันไดเลื่อนไปต่อกันที่โซนชั้นหนึ่งค่ะ สิ่งแรกที่เราจะได้เจอก็คือตู้อควาเรียมเล็กๆที่เรียงรายกันอยู่มากมายค่ะ สิ่งที่ Pim สังเกตได้คือตู้จะค่อนข้างมีระดับที่ต่ำค่ะ สำหรับคุณหนูๆแล้วสามารถยืนมองได้สบายๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ที่จัดสีสันได้สดใสมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆไปเลย โซนถัดไปเป็นโซนแมงกะพรุนค่ะ แสงไฟที่นี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวหรือว่าสีรุ้ง ตัวสีของแมงกะพรุนก็จะเปลี่ยนไปตามสีไฟตอนนั้นด้วย เรามาถึงโซนสุดท้ายกันแล้วค่ะ โซนนี้จะมีคาเฟ่ให้เรานั่งพักทานน้ำทานขนม พร้อมๆกับชมวิวของตู้ปลาตู้หลักของที่นี่ด้วยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเราจะทราบค่ะว่าตู้ปลาตู้นี้ก็คือตู้ที่เราขึ้นไปยืนบนกระจกที่ชั้นสองนั่นเอง อย่างที่ Pim บอกไปในตอนแรกค่ะว่าที่นี่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่จำกัด เพราะฉะนั้นเขาจะจัดจุดต่างๆ โดยใช้พื้นที่น้อยมากในการทำมุมถ่ายรูปให้คนได้เข้ามาชมกันค่ะ DMM Kariyushi เขาบอกว่าเขาเป็น Entertainment Aquarium ค่ะ ซึ่งเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย และยังตอบโจทย์คนในยุคสมัยนี้ที่ชอบถ่ายรูปไปลงโซเชียลกันค่ะ และเขายังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราร่วมทำด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Backyard Tour ที่ราคา ห้าร้อย เยน หรือว่าการให้อาหารปลาในราคา สามร้อย เยน แต่เขาจะมีตารางเวลาของกิจกรรมต่างๆไว้ค่ะ ในตอนนี้มีแต่ภาษาญี่ปุ่น ในอนาคต Pim คิดว่าน่าจะมีภาษาอังกฤษค่ะ ข้อที่ควรระวังก็คือถ้าเราทำการออกไปจากอควาเรียมแล้วเราจะไม่สามารถกลับเข้ามาได้ในทุกกรณีค่ะ นอกจากเราจะซื้อตั๋วเข้ามาใหม่ และแน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นอควาเรียมเขาก็ต้องมีโซนของฝากที่ขายของน่ารักน่ารักชวนให้เราเสียตังค์ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับอควาเรียมที่เพิ่งเปิดใหม่ของโอกินาว่านะคะ DMM Kariyushi Aquarium นั่นเองนะ ตรงนี้นะคะมาง่ายกว่าอควาเรียมชื่อดังที่ทุกๆคนรู้จักกันนะคะ เพราะอยู่ในตัวเมืองอยู่ใกล้กับ outlet ด้วยนะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็เป็นห้างสรรพสินค้า ตรงนี้เดี๋ยว Pim จะปักหมุด location ไว้ให้นะคะ ในช่วงนี้เขาจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงสองทุ่มนะ แต่ถ้าเปิดประเทศแล้วแล้วทุกคนสามารถมาได้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยว Pim ก็จะติดลิงก์เว็บไซต์ของอควาเรียมนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ รอบหน้าไปเที่ยวไหนมาอีกก็จะทำวิดีโอให้ดูกันอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยล่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย